Follow you back to your room, watching you bloom in the light of the moon.
สวัสดีครับทุกคนครับอย่างที่เรารู้กันนะครับว่าวันนี้เนี่ยจะเป็นวันแรกที่เราจะได้รับ Show Time ฟรีแบบเลือกได้กันคนละหนึ่งตัวนะครับผมตอนนี้เนี่ยก็มีโพสต์ขึ้นเยอะมากในกลุ่มนะครับว่าทีมผมแบบนี้เลือกตัวไหนดีทีมผมแบบนี้เลือกตัวไหนดีเยอะมากๆนะครับเดี๋ยวในคลิปนี้เนี่ยผมจะลองไปส่องดูแล้วก็ผมจะลองเลือกให้นะคือผมก็จะพูดในคลิปนะครับว่าถ้าเป็นผมผมจะเลือกตัวไหนนะครับแล้วก็ประกอบกับเดี๋ยวผมจะเลือกเองเนี่ยประมาณทัก สามสี่ ไอ ดี นะครับดูซิว่าจะตรงใจคุณหรือเปล่านะครับผมเผื่อเป็นแนวทางในการเลือกนะครับเนาะบางคนยังตัดสินใจไม่ได้นะครับผมยังไม่กล้ากดจะเลือกตัวไหนดีนะครับส่วนแพ็ค Show Time นะครับลูดิเกอร์เอ่ออาราโคนะครับเดี๋ยวรีวิวจัดให้นะครับน่าจะต้องพรุ่งนี้นะครับวันนี้ไม่น่าจะทันแล้วนะครับสำหรับ Show Time แพ็คนี้ก็มีหลายคนเปิดเยอะอยู่เหมือนกันนะจะบอกจะว่าไปแพ็คนี้มีคนเปิดเยอะอยู่เหมือนกันคึกคักอยู่เหมือนกันนะสำหรับใครที่ขาดกองหลังนะครับอ่ะมาเดี๋ยวเราไปลองส่องแต่ละโพสต์กันดูสักเล็กน้อยนะครับก่อนที่จะมาเลือกจริงๆในนี้นะครับว่าแต่ละคนก็ถามกันแบบไหนบ้างและผมจะเลือกแบบไหนถ้าเป็นผมนะเอาท่านแรกก่อนเลยแล้วกันนะครับทีมแบบนี้เลือกใครดีครับช่วยแนะนำทีอ่าผมก็จะดูเผินๆแล้วกันนะครับผมเซนเตอร์ดูผมจะดูเซนเตอร์ก่อนแล้วกันนะครับมีซาลิปาเออมามันมากันเยสกับเอ่อฟานไดใช่ไหมกองกลางตัวรับมีชูอาเมนี่ถ้าเราดูแบบว่าเราไม่ต้องคิดอะไรมากนะคือถ้ากลางรับคุณจะเอาอัมราบัตเหรอไปทานไปแทนชูอาเมนี่ผมก็คิดว่าไอดีนี้ควรจะเลือกเซนเตอร์นะก็คือบาสโตนี่ครับแล้วคุณใช้แผนนี้ด้วยไม่ได้ใช้แผนที่เอาไว้เอานับบี้ไปเปิดนะครับผมถ้าเป็นผมนะแนะนำเป็นบัสโตนี่นะครับไอดีนี้นะเอาใครดีครับนี่อีกถึงหนึ่งท่านนะครับอ่าดูจากแผนก่อนแล้วกันนะแผนไม่ได้มีริมเส้นนะครับมีแค่กลางลุกอาจจะขยับไปริมเส้นได้นะครับขาดเซนเตอร์ไหมอ่ะแนะนำฮะมีสองตัวนะครับผมที่จะจัดนะครับผมก็ไม่บัสโตนี่ก็อัมราบัตอ่ะถ้าเอาอัมราบัตคิดว่าอัมราบัตดีกว่าเป๊ปอ่ะก็เอาอัมราบัตไปนะครับผมแต่ถ้าเป็นผมนะผมจะเอาบัสโตนี่มาแทนเบคเคนบาวเออร์เบคเคนบาวเออร์ตัวเล็กไปหน่อยนะครับผมอ่ะนี่ก็เป็นอีกหนึ่งคนที่แนะนำบัสโตนี่นะครับเอาใครดีครับเอาไว้เล่นเป็นตัวจริงถ้าเป็นตัวจริงดูเซนเตอร์แล้วเมาดินี่มีแล้วปูโยโอ้โหกลางรับก็มีชูอาเมนี่อืมอันนี้มีเซนเตอร์นั้นหนาแล้วด้วยดิอัมราบัตก็ไม่ถึงขั้นที่จะเอาไปปนกับ epic นะครับผมคิดว่าแบ็กซ้ายยังขาดอยู่คือถ้าเกิดเป็นไปได้เนี่ยจะลองเอานับบี้ไปเล่นไหมเอานับบี้ไปเล่นเป็นแบบวิงแบ็กปะไม่รู้สิเอ็นเอียงไปที่นับบี้นะครับถ้าเกิดว่าแบ็กซ้ายไม่มีแล้วขยับแบบว่าเอาไปเล่นริมเส้นนิดนึงเนี่ยก็ก็น่าสนใจเหมือนกันนะครับเพราะว่าถ้าเซนเตอร์เรามีอยู่แล้วนะครับจริงๆเนี่ยเอาเอาเมาดินี่ไปเล่นเป็นเอามาดินี่ไปเล่นเป็นเอามาดินี่ไปเล่นเป็นแบ็กซ้ายเนาะแล้วก็เอาบัสโตนี่มาเล่นเป็นเซนเตอร์ก็น่าสนใจนะบัสโตนี่อีกอะ <laughs> ขยับมาดินี่ไปเลือกไม่ถูกจริงๆครับนี่มาอีกหนึ่งท่านนะครับก็มีเซนเตอร์มีฟานได Show Time อยู่แล้วนะครับโอ้โหเมาดินี่ก็มีอยู่แล้วนะฮะตุลามก็มีอยู่แล้วนะครับอือหือเออถ้าเป็นแบบนี้ผมแนะนำเป็นกองหน้าก็มีอยู่แล้วนะถ้าเป็นแบบแบบนี้แนะนำเป็นนับบี้นะครับเลือกนับบี้ไว้เอาไว้แบบไปแก้เกมนะครับเพราะว่าบางครั้งเราอาจจะเจาะภาคพื้นดินไม่ได้เนาะเอานับบี้ไปเปิดไงฮะไป edge crossing นะครับผมเอาไปขยับมิดฟิลด์ออกด้านข้างนิดนึงนะครับเอาไว้ไปแก้เกมเพราะว่าดูจากเซนเตอร์ดูตัวกองหลังแล้วนะครับก็มีครบอยู่แล้วกองหน้าไม่ต้องพูดถึงนะครับมีทั้งซัวเรสเอ็มบัปเป้นะครับเลือกโคโลโมนี่ไปนี่คงอาจจะไม่ได้ลงนะฮะก็แนะนำเป็นนับบี้นะท่านนี้นะครับเอาประมาณนี้ก่อนแล้วกันจริงๆน่าจะมีอีกหลายท่านนะครับที่โพสต์ถามทำนองนี้นะครับผมก็ตอบตามที่ถ้าเป็นผมนะฮะคืออาจจะผิดหรืออาจจะถูกก็สุดแล้วแต่นะครับผมมาดู ไอ ดี ผมแล้วกันนะครับผมจะเลือกเองเนี่ยประมาณสักสาม ไอ ดี แล้วกันนะ สองสาม ไอ ดี นะครับดูซิว่าจะตรงใจคุณหรือเปล่าทีนี้คุณลองนึกดูว่าถ้าคุณเป็นผมคุณจะเลือกเหมือนผมหรือเปล่าเออกลับกันกลับกันลองดูกันนะครับเริ่มต้นที่ ไอ ดี นี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวผมไปกดรับก่อนแล้วกันเมื่อกี้ไปนั่งเคลียร์อีเวนต์อยู่นะครับผมก็ไปเล่นเก็บการ์ดเขียวด้วยนะครับนี่สิบทับสิบครับปึ๊บเข้าไปเราต้องดูทีมก่อนนะครับทีมตอนนี้นะปึ๊บอันนี้อาจจะเป็นทัวร์นะครับเดี๋ยวขอเป็น master ก่อนอ่าทำ master ตอนนี้นะครับผมชอบฟานบุยเตนนะครับเดินลิกเป็นการ์ดไฮไลท์กลางรับมีดาวิดนะฮะอันนี้ก็เป็นทีมกลางๆ ไอ ดี กลางๆเนาะแล้วก็ไม่ได้เล่นแผนที่มีปีกด้วยนะครับผมไม่มีตัวหม่งด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อาจจะเลือกเป็นบัสโตนี่นะครับผมอ่าถ้าเป็นทีมแบบนี้นะผมจะเลือกบัสโตนี่นะครับเลือกไปเลยได้เซนเตอร์มาอีกหนึ่งตัวครับจัดไปเลยฮะตัวเต็งฮะตัวเต็งฮะบัสโตนี่ เป็นตำแหน่งที่ถ้าเกิดเรามีงบไม่พอที่จะไปเปิดแบบเอ่อลูดิเกอร์นะครับไปเปิดเราโคแพ็คล่าสุดเนี่ยก็จัดตัวแบบนี้ไปนะครับ ปึ๊บปั๊บ โอเคใส่ booster นิดนึง Agility เหรอ Shooting เหรอ Passing เหรอ Ball Carrying เหรอเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าเปลือง เทคนิคเฮ้ยไม่เอา Passing อีกโอ้ อย่าเปลืองดิโอ้ยตายแล้วเปลืองเปลือง Crossing โอ้ยแล้วสองชิ้น โอ้ Dueling ก็พอได้มั้งอ่ะเอา Dueling ไปก่อนแล้วกันนะครับอ่ะก็แทนเดลิกการ์ดไฮไลท์ไปนะครับผมสำหรับ ไอ ดี นี้ผมก็เลือกเป็นบัสโตนี่นะครับเราไป ไอ ดี ถัดไปครับเดี๋ยวก่อนไปก่อนไปฮะเมื่อกี้ไปเปิดการ์ดเอ่อไปเล่นการ์ดเขียวมาเพิ่มนะครับอ่ะขอเปิดฟรีหน่อยขอกูตัวหน่อยครับกูตัวเอ้ยแดนเบิร์นแดนเบิร์นไม่ใช่ว่าได้แดนเบิร์นมาด้วยนะฮึบโอ้ได้กูตัวเอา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 กูตัวไม่มี booster ไม่เป็นไรเอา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 เดี๋ยวเรามีปีเตอร์เช็คอยู่แล้วกูตัวไปเป็นตัวสำรองปึ๊บเออโอเคไปดีถัดไปครับมาอีกหนึ่ง ไอ ดี นะครับกดรับเลยปาบเข้าไปนะครับอันนี้เพิ่งเปิดตามล่าลูดิเกอร์ไปทองหมดเกลี้ยงเลยนะครับผมมีคิมมินแจอยู่แล้วครับผมมีโทนี่อดัมส์อยู่แล้วนะครับสายฟรีนะฮะก็ชูอาเมนี่กลางรับที่ได้จาก match pass รอบก่อนนู่นนะครับที่เป็นแบบ premium pass นะครับผมก็ใช้ไว้วางใจได้นะครับถ้าเทียบกับอาราบัตตัวนี้น่าจะดีกว่านะครับผมก็จริงๆ ไอ ดี นี้ยังขาดพวกกลางรุกอยู่นะครับก็อยากได้นับบี้เหมือนกันนะ แต่ก็เซนเตอร์มีฟานไดอยู่แล้วนะครับบาสโตนี่ก็เล็งๆบาสโตนี่อีกตัวหนึ่งแหละ แต่ว่าก็อยากได้นาบี้มากกว่านะ คิดไปคิดมานะ ไอ ดี นี้เพราะเซนเตอร์ถ้าเกิดเราเป็นตัวแบบ ไอ ดี สายฟรีอะไรเงี้ยนะ คือไม่ได้ไม่ได้เปิดตามล่าอะไรหลายตัวมากเนี่ย ก็เซนเตอร์แค่นี้ก็น่าจะพอแล้วนะครับ และอีกอย่างหนึ่งนาบี้อาจจะเอาเป็นตัวเปลี่ยนเกมได้เนาะเอาไว้เป็นเอ็ดเอ็ด crossing อะไรเงี้ยนะอืมเผื่อบางทีเจาะไม่เข้าอะไรเงี้ยนะครับอ่ะก็เอาเป็นว่า ไอ ดี นี้นะครับผมจะเลือกเป็นนาบี้ดีกว่านะครับเพราะเซนเตอร์เราก็มีหลายตัวแล้วนะครับที่อยู่ในเกรดเดียวกันนะครับผมอ่ะขอเป็นแซดาบี้ครับเลือกมาเลยปั๊บเข้าไปปึ๊บเข้าไปโอเค นี่ฮะ edge crossing นะครับแต่ฟอร์มมันจะเป็น inconsistent นะครับผมไม่เป็นไรนะครับคือฟอร์มแบบเนี้ยคือผมสังเกตมาหลายตัวแล้วจริงๆเอาเข้าจริงๆอะครับหัวเขียวบ่อยด้วยนะบอกก่อนนะบางคนอาจจะกลัวเรื่องของฟอร์มกันฟอร์มว่าจะหัวตกบ้างอะไรบ้างนะครับแต่เอาเข้าจริงๆอะครับเนี่ยนะเนี่ย inconsistent นะเอาเข้าจริงๆเนี่ยผมว่าถ้าไปวัดไปนับกันจริงๆอะหัวเขียวบ่อยกว่าด้วยซ้ำนะเออความรู้สึกส่วนตัวผมนะบางตัวนะบางตัวที่ที่เคยเล่นมานะครับโอเคมาจัดไปครับเดี๋ยวเอาไว้แก้เกมเอาไว้เปิดริมเส้นนะครับถึงแม้ว่าแผนหลักจะไม่ได้มีแผนริมเส้นตัวริมเส้นก็ตามนะครับใส่ booster ให้น้องหน่อยเด้ ปึ๊บ ball carrying อะเอานี้ก็พอจริงๆมันสามารถทำตันไปที่หนึ่งร้อยหนึ่งได้นะครับแต่ว่าตอนนี้ถ้ายืนได้ริมเส้นฝั่งซ้ายฝั่งขวาผมจะลองเพิ่มตำแหน่งดูนะอาจจะขยับไปริมเส้นนิดนึงอะอะขยับไปริมเส้นนิดนึงนะโอกาสที่จะออกโอ้โห เล่นแบ็กก็ได้นะครับแต่ว่า แอล เอ็ม เอฟ ไม่ได้ว่ะอ๋อได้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 โอเค แอล เอ็ม เอฟ ได้ครับปึ๊บ ปึ๊บโอ้โหกลางรุกเฉยเลยโอเคปั๊บเออ แอล เอ็ม เอฟ นี่แหละเหลือไปเล่นแบ็คเลยไหม <laughs> เอาไปเล่นแบ็คเลยไหมนี่กลางรุกก็ได้ขยับออกข้างๆนิดนึงนะเออเออเป็นอะไรนะ cross specialist ใช่ไหมเนี่ยออกริมเส้นนิดนึงนะครับผมจะได้เกาะริมเส้นหน่อยนะครับเนี่ยอัพเลยก็ได้อะอัพไปหนึ่งร้อยหนึ่งนะครับผมเราจะต้องใช้ลด passing ลด dribbling dexterity นะครับ สี่เจ็ดเจ็ดเจ็ด lower เป็น สิบสอง นะครับผมปึ๊บเข้าไปนี่ก็จะไปหนึ่งร้อยหนึ่งนะครับผมว่าเพราะว่าเราได้ booster เป็น ball carrying อยู่แล้วนะครับ stat ที่เราได้นะครับเราก็จะได้ความคล่องความเร็วเพิ่มขึ้นมานะครับ speed เพิ่มขึ้นมาแล้วก็ kicking power เพิ่มขึ้นมานะครับโอเคครับแซดนับบี้ครับเอาไว้เป็นตัวแก้เกมนะครับแต่อาจจะไม่ได้เป็นตัวหลักนะครับสลับกันไปสลับกันมานะครับผมขึ้นอยู่กับแผนการเล่นของเราด้วยนะครับแล้วก็บางทีเราเจาะตรงกลางไม่เข้าเนาะก็เปลี่ยนแผนมาใช้ตัวริมเส้นเอาไว้เปิดก็ได้นะครับเป็นตัวเลือกอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจครับอันนี้เก็บสดๆเลยนะครับผมเก็บได้มาอีกหนึ่ง ไอ ดี ครับนี่ฮะกดรับเลยปาบเข้าไป โอเคดูทีมก่อนครับว่าจะต้องเลือกตัวแบบไหนนะครับเซนเตอร์ผมมีซาลิบากับโทนี่อดัมส์อยู่นะครับผมกลางรับก็ใช้เบเคนบาวเออร์นะฮะก็เซนเตอร์ตัวสำรองนะครับก็ไม่มีนะครับก็คิดว่านะครับแผนที่ใช้อยู่เนี่ยก็มีเมสซี่ big time อยู่แล้วคงไม่ได้ใช้ริมเส้นนะครับใช้เป็นหน้าคู่หรือไม่ก็หน้าสามไปเลยนะครับผมเพราะฉะนั้นเป็นอีกหนึ่ง ไอ ดี ครับที่จะเลือกเป็นเซนเตอร์ครับผมอเลสซานโดบาสโตนี่นะครับอีกหนึ่งตัวครับจัดไปเลยเพราะว่าเซนเตอร์ยังยังไม่แข็งแกร่งนะครับนะขาดเซนเตอร์ที่แข็งแกร่งนะครับผมนี่ แต่ตัวที่เป็นซาลิบาอยู่ก็เอาไว้เป็นตัวสำรองไปนะครับนี่โอเคจัดไปครับผมบาสโตนี่ครับเปิดเปิดเปิดใจหนึ่งก็มีอยู่ สองสามร้อยนี่อยากจะเปิดจุ่มอีกสักนิดหน่อยนะเนี่ย <laughs> เปิดเปิดอาราโคเปิดลูดิเกอร์สักนิดหน่อยนะครับแต่ว่าโอ้โหก็เปลืองทองนะสองสามร้อยจะไปได้ลุ้นอะไรนะแต่ใครจะไปรู้ล่ะใช่ไหม โอเคแล้วก็ใส่ booster หน่อยครับโค้ชส่วนใหญ่ผมยังไม่ได้เปลี่ยนเนี่ยเพราะว่ามันมีแพ็คมาใหม่ปุ๊บก็ เปิดแพ็คเปิดแพ็คอยู่นั่นนะไม่ได้ซื้อโค้ชสักทีหนึ่ง defending หน่อยครับ saving เนี่ย defending หน่อยครับหรือว่า shutdown ก็ได้ฮึบ อย่าเปลืองนะเว้ยอย่าเปลืองนะเว้ยเออ defending มาโอเคบาสโตนี่นะครับอ่ะกดให้ดูรอบนึงฮะเผื่อใครยังไม่เห็นพลังนะครับนี่อ่ะเกมรับสี่อย่างครับเปิดแต่อยากปรับความแข็งแกร่งเพิ่มขึ้นจังเลยนะครับแต่ก็ไม่อยากลดเกมรับซะหน่อยโอเคครับอลิสโนบาสโตนี่ครับ ไอ ดี นี้นะครับเอาอีกสักหนึ่ง ไอ ดี ดิ โอเคครับเคลียร์สดๆเลยนะครับได้อีกหนึ่ง ไอ ดี นะครับผมนี่โอเคเดี๋ยวเราดูทีมก่อนนะครับนะทีมหลักนะครับจริงๆ ไอ ดี นี้เป็น ไอ ดี เบ็คแฮมนะครับผมซึ่งเซนเตอร์เนี่ยก็มีแฟรงค์ไลการ์ดอยู่นะครับตัวนึงเป็นตัวหลักนะครับใจอะผมอะก็อยากได้นาบี้นะเพราะว่าแผนที่มีเบ็คแฮมเป็นตัวเป็นตัวหลักเนี่ยคือจะเป็นแผนที่เอาไว้เน้นเน้นออกริมเส้นด้วยเป็น cross specialist คือถ้าเกิดว่าได้นาบี้มาอีกคนนึงเนี่ยมายืนคนละฝั่งกับเบ็คแฮมก็ก็ก็น่าจะเข้าท่าดีนะครับผมแต่ใจนึงก็ขาดเซนเตอร์อยู่เหมือนกันนะครับก็อยากก็อยากได้เซนเตอร์อยู่นะครับคิดไปคิดมาเนาะคือผมก็อยากเล่นให้มันหลากหลายนะคือไม่ใช่ว่าทุก ไอ ดี จะต้องเป็นเล่นหน้าคู่หน้าสามนะครับผมก็มี ไอ ดี บาง ไอ ดี ที่แบบว่าเน้นเล่นริมเส้นบ้างเปิดมงบ้างนะครับสลับกันไปเพื่อเปลี่ยนบรรยากาศนะครับใจนึงก็อยากได้นับบี้ว่ะแต่ใจนึงก็อยากได้อยากได้ <laughs> อยากได้บาสโตนี่อ่ะแล้วทองก็ไม่มีเปิดแล้วด้วยนะคือเผาผ่านไปกับแพ็ค เอ็มบัปเป้ไปหมดเลยนะครับ ไอ ดี นี้เนี่ยอืมเสียดายมากนะครับเราไม่ได้เอ็มบัปเป้ด้วยทองหมดเกลี้ยงเลยอ่ะเซ็ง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 ไม่มีทองลุ้นสักร้อยหนึ่งไม่งั้นจะลุ้นสักร้อยหนึ่งนะครับผมเอาไงดีเนาะ บาสโตนี่ <laughs> นับบี้บาสโตนี่นับบี้บาสโตนี่นับบี้บาสโตนี่นับบี้เอานับบี้เลย <laughs> เอาบาสโตนี่แล้วกันถ้าอยากได้นับบี้ว่ะอยากได้นับบี้อ่ะ เอ้าผิดแพ็คเดี๋ยวแล้วมันจะมามีตัวอื่นมาให้มีบุญวาสนาได้หรือเปล่าเนี่ยครับผมจริงๆบัสโตนี่เอ่อเท้าเอ่อเท้าหลักของเขาคือเท้าขวาใช่ไหมแล้วก็เราเล่นฝั่งขวาถ้าเกิดว่าไปใช้เป็นเท้าซ้ายเนี่ยมันก็ very high แหละแต่ว่ายังไงดีเนาะแต่ก็แค่มันก็แค่ตันหนึ่งร้อยหนึ่งเองนะตันหนึ่งร้อยหนึ่งผมว่าเอาบัสโตนี่ดีกว่าว่ะเนาะเออเดี๋ยวมีตัวมาให้เปิดอีกอะเนาะตัวกองกลางหรือว่าริมเส้นเดี๋ยวมาให้เปิดอยู่แล้วนะเอาเอาเป็นบัสโตนี่แล้วกันนะครับตัดใจแต่ใจก็อยากได้ดูนะนับบี้อ่ะดีเนี้ยอืมอ่ะเอาเป็นบัสโตนี่เหมือนเดิมนะครับปาบเข้าไปโอเคฮะต้องตัดใจฮะต้องตัดใจครับผมเพราะว่าตัวตัวที่เรามีอยู่เนี่ยก็ไปเล่นริมเส้นได้นะครับโอเคปึ๊บปึ๊บเออมันจะได้แบบมีเครดิตดีหน่อยหน่อยนะเซนเตอร์อีกตัวหนึ่งนะครับไงแฟงไลการ์ดแบกตัวเดียวเลย โอเคแล้วก็ใส่ booster หน่อยเหมือนเดิมครับปึ๊บปั๊บ Ball carrying ปั๊บปุ๊บ Aerial อะ โอเค ได้ หนึ่งร้อย แต่ก็เพิ่มอากาศยานเพราะว่าเมื่อกี้เนี่ยเราถ้าเป็นค่าพลังแบบมาตรฐานนะครับผมมันจะมีเรื่องของความแข็งแกร่งที่ผมบอกว่าอยากได้เพิ่ม แต่มันก็ยังไม่ดันถึง เก้าสิบ อยู่ดีนะครับ ถ้าเกิดว่าใช้ Aerial แบบนี้นะเอาเอาใหม่ดิ เอาใหม่ดิ เอา shutdown หรือไม่ก็เป็น Defending ดิ กลัวจะไปไกลดิกลัวจะเสียหลายอันดิ Shooting Hard Worker ก็ได้วะ Hard Worker เอา หนึ่งร้อยเอ็ด แล้วกันนะ สวยๆนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ จริงๆก็มีอีกหลาย ไอ ดี ที่ผมจะต้องนั่งไล่เก็บอยู่นะครับ ผมก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะสำหรับใครที่กำลังตัดสินใจนะ จะเห็นว่าผมส่วนใหญ่ผมก็จะเลือกบัสโตนี่เพราะ ไอ ดี ส่วนใหญ่ผมก็จะขาดเซนเตอร์นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันอาจจะไม่เหมือนกันนะครับ อย่างโคโลโมอานี่เนี่ยก็อาจจะมีคนที่ยังไม่มีกองหน้าเป็นตัวหลักนะครับ แบบปั้น ไอ ดี มาไม่ได้มีแบบว่าไม่ได้รี ไอ ดี มาไม่ได้มีกองหน้าเป็นตัวหลักนะแต่ส่วนใหญ่ของผมอะผมก็จะมีกองหน้าเป็นตัวหลักอยู่แล้ว ผมก็เลยไม่ได้มองกองหน้าเลยนะครับ เพราะว่ามีพวกลูมินิเก้พวกรี ไอ ดี มาไงตอนเริ่มเริ่มเล่นนะนะมันก็เลยมีกองหน้าเป็นตัวแบกอยู่แล้วนะครับแต่ถ้าสำหรับใครที่ไม่ได้รี ไอ ดี มาเล่นแบบชิลๆมานะครับก็อาจจะขาดกองหน้าใช้โคโลโมนี่ก็ได้นะครับถ้าอยากได้ตัว Show Time Phenomenal Finishing ไปเสริมทัพนะครับเนาะส่วนนับบี้ก็เป็นตัวที่น่าสนใจนะครับแต่หลายคนก็ยังกังวลในเรื่องของฟอร์ม inconsistent นะครับผมแล้วก็เป็นตัวริมเส้นไงก็ต้องเอาไปเปิดจริงๆ แต่ว่าผมมองว่าเอาไปเป็นตัวแก้เกมนะครับอาจจะไม่ได้เล่นเป็นแผนหลักของเราก็ได้นะครับโดยเฉพาะใครที่เป็นสายสุลต่านนะครับผมมีนักเตะ epic เยอะนะครับเอานะปีเซนเตอร์คุณก็อาจจะมีเยอะแล้วขี่คอกันลงสนามแล้วนะครับบัสนี่คุณก็อาจจะมองข้ามไปใช้นับบี้เอาไว้เป็นตัวแก้เกมนะครับเปลี่ยนแผนช่วงเวลาสำคัญช่วงครึ่งหลังอะไรเงี้ยก็อาจจะช่วยคุณได้นะครับสำหรับสายที่มี epic เยอะอยู่ใน ไอ ดี อยู่แล้วนะครับโอเคฮะเลือกกันยังไงนะครับผมตรงใจกันหรือเปล่าก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับเดี๋ยวผมก็นั่งไล่เก็บต่อนะครับมีอีกหลาย ไอ ดี ที่จะต้องเก็บเหมือนกันนะเสียดายนะครับโอเคนะครับใครยังไม่กดติดตามช่อง bomzaghi4 บอมสกี้รีวิวครับทุกช่องลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับโรนัลเราโคกับลูดิเกอร์เดี๋ยวจัดรีวิวให้พรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับ
I've changed for the better this time. I thought I would never be fine.